สวัสดีพี่ๆเกษตรกรและทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ และวันนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะมดพาพี่ๆมาจัดส่งฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเรานะคะ นี่ตอนนี้นะคะก็กำลัง ลงฮิวมัสนะคะ เข้าสู่ ขนส่งนะคะ มดมีบริการจัดส่งตั้งแต่ 1 กระสอบขึ้นไปเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการจะทดลองใช้ค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยค่ะ ฮิวมัสของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างของดินค่ะทำให้ดินดีดินร่วนซุยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของต้นทุนการผลิตให้กับพี่ๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะยิ่งใช้ฮิวมัสแล้วนะคะ ดินของพี่ๆก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ มดมีจำหน่ายอยู่ด้วยกัน 3 แบบนะคะ นั่นก็คือชนิดปั้นเม็ดมาตรฐาน ชนิดปั้นเม็ดเล็ก แล้วก็ชนิดผงหยาบค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการจะเปิดใจทดลองใช้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ